ผมจะชอบพูดเป็นประจำว่าของรางวัลนะครับหรือว่าผมจะชอบเปรียบเทียบเหมือนกับนักกีฬาโอลิมปิกเนาะเพราะว่ามันเป็นความสำเร็จที่สูงสุดของนักกีฬาครับ คือเหรียญทองเนี่ยมันคู่กับคนที่มีความสามารถที่จะได้เหรียญทองนั้นอยู่แล้วครับทุกวันเนี่ยเราแค่ทำตัวเองให้มีความสามารถที่คู่ควรกับรางวัลนั้นก็เพียงพอแล้วครับฉะนั้นให้เราลองโฟกัสตัวเองดูครับว่าเรายังมีเรื่องไหนที่เราก็ยังไม่ได้เก่งเรายังไม่ได้มั่นใจที่วันนี้พี่ๆหลายคนอาจจะแบบได้ไอเดียว่าฉันยังตีโซนยังไม่ถูกนะฉันยังตีฟิโบไม่เป็นนะฉันยังมอง6 checklist ไม่ขาดนะประมาณเนี้ยก็แปลว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรายังต้องซ้อมอยู่ยังต้องฝึกให้มากขึ้นกว่านี้ให้มากขึ้นจนกระทั่งจากความที่ไม่คุ้นชินนะครับกลายเป็นความเคยชินและเรามั่นใจที่จะใช้มันได้อย่างเต็มที่ มันจะกลายเป็น muscle memory อะครับหรือว่าเป็นสัญชาตญาณไปแล้วอะที่เราได้ทำมันเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถทำตรงนั้นให้มันเกิดขึ้นได้ครับเดี๋ยวผลลัพธ์มันมาเองเดี๋ยวผลรางวัลตรงนั้นที่เราคู่ควรมันมาเอง ประมาณนี้ครับ